นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันรู้สึกแปลกไป รู้สึกเหมือนมีพลังปะทุอยู่ในตัวเลย
เอาล่ะทีนี้เราสาวก็ได้รับฟอร์จากข้าแล้วมันเป็นการแปลงร่างก็ให้คำฉันบอกคู่นี้เจ้าสามารถแปลงได้ทุกเมื่อและชื่อของเจ้าคือ สาม พี Ranger
พวกผมมีสามคนจะให้ชื่อเหมือนกันได้ไงเล่า
แต่เมื่อจะอีกเลยแต่ตอนเนี้ยพวกแกต้องทำงานเป็นทีมอย่ะและ สาม พี Ranger คือทีมของพวกแก และพวกแกจะต้องทำงานให้เจ้าหญิงจนกลับมาอยู่ที่ประสาทและจักกลับไปเหมือนเดิมจะจากแล้วพวกแกจะเป็นอิสระ
น่าสนุกดีนี่
แต่คำสั่งที่ฉันพูดนี้ก็คือไม่ได้สารจะตกเป็นในที่กำลังทำเสร็จนี้ ทำไมเจ้าหญิงถ้าพวกแกทำให้เดือดร้อนนี้เสมอต้นปลายแล้วก็พวกแกหญิงตวัดคาถามาพวกแกจะได้ลิ้นผ้าหลักกันไปล่องเทียน
เอาแล้วไง
เอาล่ะเขียนเรียบร้อยแล้วอีฉันขอตัวก่อนแล้วกันอีกทีเจอกัน พวกแกเสร็จแน่
งานเข้า
อ้อลืมบอกไปถ้าอยากขึ้นล่างไปเกมพูดคุยกุจิล่าแล้วก็ไปเกมอยู่หน้าในเกมใช้พลังงานเยอะกว่าธรรมดานั่นคือเป็นนักศึกษากับฉันเช่นกัน
งานเข้าคูณสอง
เอาล่ะลาก่อนดิ้งดิ้ง
กลับมาที่เดิมแล้วห้อง
ไม่ต้องพูดเสียงดังก็ได้เว้ย
อะของในขวดหายไปแล้วล่ะ ฉันรู้สึกมีลางสังหรณ์แฮะ
เหมือนกัน ลางสังหรณ์ไม่ดีซะด้วย
เฮือกจากนั้นพี่นี้ เอ้ย เจ้าหญิงก็ให้เราทำงานทำงานและทำงาน เพื่อหาเงินมาซ่อมแซมปราสาทและฟื้นฟูอาณาจักรทั้งหมด
ดีแค่ไหนแล้วฉันได้เงินชดเชยไปด้วยนะ
ได้ตั้งแต่ในหัวเมืองจนถึงรอบนอก และพวกเราได้เป็นที่รู้จักในชื่อกระบวนการ สาม พี Ranger และตอนนี้พวกเราก็ได้กำลังเดินทางไปจัดการกับ monster ที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆ ตามที่เจ้าหญิงได้มอบหมายงาน มีชื่อว่าหมู่บ้านบอกเล่าเก้าสิบเถิด
รีบเดินกันเข้าเซ่อึดอัดแบบนี้เดี๋ยวดวงอาทิตย์จะตกดินซะก่อนนะ
พอได้กินข้าวแล้วก็เดินนำหน้าเลยนะแก แล้วอย่าลืมว่าหนี้ที่ติดฉันไว้ตอนนี้ สามพันสองร้อย มอนล่ะ ทีหลังหัดเก็บเงินไว้ซื้อข้าวกินเองมั่งสิ ไนซ์ตาเล
เออเออ เดี๋ยวจบงานนี้คืนฮิโถ ทำเป็นหมาทวงหนี้ไปได้
เงียบก่อน ฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆแถวนี้ ใช่ละ มี monster อยู่ข้างหน้านี้
เอาปากหมามาจากไหนแล้วนั่น
นั่นไงล่ะ สงสัยคงได้สู้ไวกว่าที่คิดนั่นเนี่ย อย่างนั้นแปลงร่างเลยละกัน ก็ดี เพราะพวกเราในร่างนี้รับมือกับมันไม่ไหวแปลง
ไนกี้ยาง
ชอบแฟบ
อย่าอย่านะทำมานะ ฉันฉันไม่ใช่ด้วย
จะเล่นชาวบ้านที่อ่อนแอแบบนี้ แต่หมามี่คนนี้ไม่ยอมให้แกทำตามใจหรอก เยอะ
แสดมาถึงก็ทำเท่เลยนะไอ้แต้ม
เจ้าหญิงบอกว่าตอนที่แปลงร่างให้เรียกกันด้วยชื่อวงการจำได้ไหม เอาล่ะ พวกนายไปข้างหน้าเลย เดี๋ยวฉันคอยยิงจากข้างหลังเอง หลบไปข้างหลังก่อนนะห้อง
ครั้งนี้ไนกี้ยางขอเท่บ้างก็แล้วกัน ยากอินนิซัสสแลช
ไอ้ขี้ยางหมอบลง
หมดหล่อเลยตู
อันที่ไซเดอร์ช็อตรับไปกิน
เอิ่มลืมได้ยัง
เรียบร้อยแล้วมันตายละ
อ่อนว่ะ
มันคือสาวเพเรนเจอร์ได้จะช่วยเหลือพวกกันเหรอคะ
ใช่แล้วห้อง
เฮ้อแต่ก็ไม่ได้ช่วยฟรีหรอกนะ
หน้าเอาหน้า นี่ก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านบอกเล่าเก้าสิบอยู่แล้ว แต่มอนสเตอร์ก็อ่อน ครั้งนี้ให้ฟรีก็แล้วกันนะ
งั้นก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาช่วยนะคะ
ว่าแต่ในเวลาที่อันตรายแบบนี้ทำไมถึงออกมาจากเมืองละห้อง
คือว่า
โปรดติดตามชมตอนต่อไป